ขุนเขาน้อยใหญ่ตั้งตระหง่านแนบชิดสายน้ำ โอบล้อมด้วยสายลมแห่งวสันตฤดู เป็นภาพที่โอบอุ้มดวงใจของผู้มาเยือนจากต่างถิ่นให้ผลิบานดังดอกไม้แรกแย้ม ระหว่างเดินทางมุ่งไปสู่นครเชียงตุง สามารถแวะชมความเป็นอยู่ของผู้คนในชุมชนเกษตรกรรม หลายครัวเรือนยังคงสืบสานงานหัตถกรรมพื้นบ้านเพื่อสร้างผลงานที่ขึ้นชื่อให้กับชุมชน จากชนบทเข้าสู่ชุมชนเมือง จะเห็นความแตกต่างของสภาพบ้านเรือน รวมไปถึงความเป็นอยู่ของผู้คน บางมุมในนครเชียงตุง สามารถมองเห็นทิวทัศน์รอบเมือง เห็นวัดวาอารามที่แวดล้อมด้วยสิ่งปลูกสร้างต่างยุคต่างสมัย และยังสามารถนมัสการพระพุทธรูปยืน ปางยื่นหัตถ์ขวาองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานบนดอยจอมศักดิ์ได้จากทุกมุมเมือง
ไม่สูงค่ะ ความเป็นเอกลักษณ์ของนครเชียงตุง ดึงลีให้กลับมาเยือนที่นี่อีกครั้ง ทุกวันนี้เชียงตุงยังคงมีความโดดเด่นในหลายด้าน โดยเฉพาะศิลปะผสมผสานในยุคสมัยต่างๆของพม่า จนถึงความเป็นไทยขึนในแบบล้านนา ซึ่งเป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชม อย่างประตูเมืองป่าแดงที่อยู่ด้านหลังลีนะคะ ก็เป็นประตูเมืองสุดท้าย และเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของนครเชียงตุง และจากนี้ไปเราจะได้ไปเห็นความเป็นอยู่ในย่านชุมชน เดี๋ยวเราไปขึ้นรถสามล้อไปทัวร์รอบนครเชียงตุงกันดีกว่าค่ะ
นครเชียงตุงในอดีตผูกพันใกล้ชิดกับอาณาจักรล้านนา ความสัมพันธ์แบบบ้านพี่เมืองน้องทำให้ผู้ที่มาเยือนในยุคหลังยังคงสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของวัฒนธรรมเก่าแก่ และเมื่อหลอมรวมกับความหลากหลายของผู้คนต่างเผ่าพันธุ์ เชียงตุงจึงมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ความแตกต่างนี้พบเห็นได้ในกาดหลวงเชียงตุง กาดมีชีวิตที่ผู้คนจำนวนมากเดินทางมาซื้อขายสินค้าท้องถิ่นที่แม่ค้านำมาวางขายแบบพื้นบ้าน ความหลากหลายของสินค้าที่วางขายทำให้กาดหลวงเชียงตุงเป็นกาดที่มีชีวิตชีวา ถ้าอยากสัมผัสถึงความเป็นเชียงตุงต้องไม่พลาดที่จะมากาดหลวงเชียงตุงเพราะนอกจากอาหารหลากหลายชนิดที่มีให้เลือกชิมจนอิ่มท้อง ภายในกาดหลวงก็ยังมีสินค้าหลากหลายประเภทให้เลือกชม เลือกจับจ่ายซื้อหานำกลับไปเป็นของฝากที่บ้าน
บริเวณที่ลีกำลังยืนอยู่เรียกว่าวงเวียนพระเจ้าหลวงค่ะ และอีกไม่นานบริเวณนี้จะเป็นสถานที่จัดงานบุญใหญ่ มหาสังฆทาน 315 วัด จากทั่วทั้งนครเชียงตุงค่ะ ในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ และในวันนั้นจะมีพิธีถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรกว่า 3,500 รูปด้วยค่ะ งานนี้นับเป็นงานบุญใหญ่ครั้งแรก ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ใจกลางนครเชียงตุง ซึ่งเป็นการรวมพลังพุทธบริษัท 4 เพื่อร่วมประกาศพระพุทธศาสนา เดี๋ยวเราไปฟังความในใจของชาวเชียงตุง เกี่ยวกับการจัดงานครั้งนี้กันค่ะ
อันนั้นคือพี่น้องเกียงดุงเลยพูดถึง แต่แล้วก็เขาเจ้าดีมาเฮ็ด ที่มันนั่งกรรมฐานที่เกียงดุง อันนี้ก็เขาก็ถามว่ามันดีมาอ่านเป็นหมื่นมันหนึ่งเก้าเนาะอันนี้เขาก็ขุมตุ้มเตะเขาเจ้ายังดีมี ใจ จิตใจแต่ดีมาหลุมาตานแกตัวเขาค่ะ เป็นคนมาในไหนมีเฮมุกค่ะมีเมืองไหลค่ะ และแต่เลี้ยวเขาค่ะก็มุ่งมองเตะเพราะว่าธรรมกายมาเฮแล เอากันเป็นการพร้อมกันตั้งเสงตั้งโบเฮแลมานั่งเตียอะไรในไหนก็อันในเฮาค่ะ หัน พ้นหลีเตะ
ในจำนวนที่จะทำบุญครั้งนี้ก็คือพระสงฆ์ 3,000 รูป และก็สามเณร ทั่วทั้งเมืองของทั้งเชียงตุง มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากๆ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยครับ ผมก็จะร่วมช่วยทั้งกายและใจช่วยประสานงาน ตามตัวเวลางานจริง ผมก็จะไปช่วยงาน เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตจะมีโอกาสได้ทำบุญใหญ่หลวงขนาดนี้ครับ
ก็ดีใจครับ เพราะว่ามันจะเป็น ครั้งแรกที่ประเทศไทยกับประเทศ พม่าเชียงตุงเนี่ยที่จะได้ทำบุญร่วมกันครับ ไม่เคยมีครับ เพราะว่าจะได้จัดแบบ วัดที่มีอยู่ที่ในเมืองเชียงตุง 300 กว่า แล้วก็ พระทั้งหมดทั้ง 3,000 กว่าเนี่ยคือมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็ครั้งนี้นั่นจะเป็นครั้งแรกแล้วก็มันจะเป็น ความรู้สึกดีที่ชาวพุทธพม่าทุกที่ทุกเมืองแล้วก็ ชาวพุทธที่เมืองไทยทุกคนแล้วก็ทั้งโลกด้วยนะครับ ก็มามีส่วน ร่วมบุญทำบุญที่เมืองเชียงตุงที่จะถวายมหาสังฆทานครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่เชียงตุงนะครับขอทุกคนมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
หนูนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงตุง อยากจะให้ทุกๆคนมาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ
ขอเชิญคนไทยมาเยอะๆนะ มาทำบุญเชียงตุงมาเยอะๆเนี่ย เดือนพฤศจิกายน 29 ค่ะ ขอเชิญมาเชียงตุงทุกคนเลยนะ
เราได้ฟังความในใจของชาวเชียงตุงกันไปแล้วนะคะ ลีในฐานะชาวพุทธเมียนมา ก็อยากจะเชิญชวนชาวพุทธทั่วโลก มาร่วมถวายมหาสังฆทานสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน แต่การมาเยือนเชียงตุงครั้งนี้ของลียังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ลียังมีสถานที่สำคัญอีกหลายแห่ง ที่อยากพาไปชมค่ะ
จากบริเวณวงเวียนพระเจ้าหลวง เมื่อเดินผ่านซุ้มประตูสีเหลืองทรงปราสาท จะเข้าสู่วัดหัวข่วง วัดสำคัญคู่บ้านคู่เมือง อายุกว่า 700 ปี และด้วยความที่เป็นวัดเก่าแก่ มีประวัติความเป็นมายาวนาน วัดหัวข่วงจึงคล้ายบานกระจกที่สะท้อนให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในนครเชียงตุง เห็นได้จากศรัทธาของผู้คนที่อยู่ณเบื้องหน้าพระพุทธรูป ศิลปะเชียงแสนหลายสิบองค์ ภายในวิหารได้รับการตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจงด้วยศิลปะล้านนา ตรงข้ามวัดหัวข่วงเป็นที่ตั้งของวัดพระเจ้าหลวง หรือวัดมหาเมียมุนี พระอารามหลวงของนครเชียงตุง ลักษณะภายนอกวิหารเป็นทรงจตุรมุขประดิษฐานสีขาว หลังคาสีแดงทรงปราสาท มีซุ้มประตูสีทิศ เด่นสะดุดตา หากเดินผ่านซุ้มประตูเข้าไป ก็จะพบกับความวิจิตรภายในวิหาร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระมหาเมียมุนี องค์พระประธานศิลปะมันดาเลย์ที่ลงรักปิดทองอย่างสวยงาม วัดวาอารามในนครเชียงตุงล้วนได้รับการตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจง และยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับเชียงตุง เช่น วัดเชียงยืน วัดหลวงที่มีอายุเก่าแก่กว่า 500 ปี ภายในวิหารได้รับการบูรณะให้คงความสวยงาม เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหลายสิบองค์ องค์ที่โดดเด่นคือพระพุทธรูปที่ประทับยืนหนึ่งองค์ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัดเชียงยืนแห่งนี้ วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองที่มีความเป็นมายาวนานอีกแห่งหนึ่ง คือวัดอินหรือวัดอินทบุปผาราม ที่มีอายุกว่า 600 ปี ภายในวัดประดิษฐานองค์พระเจดีย์ พระเจดีย์องค์นี้ชาวเชียงตุงเล่าให้ฟังว่า สร้างขึ้นก่อนการสร้างวัดอิน ปัจจุบันได้รับการบูรณะใหม่ให้เป็นเจดีย์รูปทรงลังกา เมื่อเข้ามาในวิหารจะพบกับความอลังการตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้า ด้านในตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจงด้วยศิลปะล้านนา มีการสร้างกู่พระเจ้าแบบชาวล้านนาครอบพระประธานเอาไว้ ซึ่งตามตำนานเล่าว่า พระพุทธรูปงดงามองค์นี้ พระอินทร์ได้มาช่วยสร้างจนสำเร็จ จึงเป็นที่มาของชื่อวัดอินทร์ และบริเวณด้านหลังองค์พระประธานก็ยังมีองค์พระพุทธรูปโบราณล้ำค่าประดิษฐานอีกหลายสิบองค์ วัดสำคัญอีกแห่งหนึ่งที่ชาวเชียงตุงและนักท่องเที่ยวนิยมเข้ามาสักการะก็คือวัดพระธาตุจอมคำ ภายในวิหารวัดพระธาตุจอมคำมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังลงรักปิดทองเล่าเรื่องราวในพระพุทธศาสนาอันเป็นจุดกำเนิดของเมืองเชียงตุงตามตำนานและเล่าถึงที่มาของการสร้างวัดพระธาตุจอมคำ ตามตำนานได้กล่าวถึงพระธาตุจอมคำไว้ว่ามีอายุเก่าแก่กว่า 1,200 ปี และเป็นที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระเจดีย์ผ่านการบูรณะมาแล้วหลายครั้ง ปัจจุบันได้รับการบูรณะให้งดงามอลังการเป็นสีทองอร่ามสว่างไสว วัดวาอารามทุกแห่งสะท้อนศรัทธาอันแรงกล้า บอกเล่าวิถีชีวิตที่เกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนาไว้อย่างแน่นแฟ้น เมื่อมองจากจุดชมทิวทัศน์จะพบว่ามีอารามตั้งอยู่ทุกหัวระแหง และบนดอยจอมศักดิ์ก็มีพระพุทธรูปปางยื่นหัตถ์ขวาองค์ใหญ่ประทับยืนโดดเด่น เมื่อเข้าไปสักการะใกล้ๆจะพบความเป็นเอกลักษณ์ของงานพุทธศิลป์แบบเมียนมาสกุลช่างมันดาเลที่สร้างอีกหนึ่งตำนานเล่าขานไว้ในเชียงตุง และถ้าหากกล่าวถึงความเป็นมาอันยาวนานต้นยางยักษ์อายุกว่า 200 ปีก็มีความเป็นมาที่ยาวนานเช่นกัน เป็นต้นยางต้นใหญ่ที่มองเห็นได้จากระยะไกลแม้ยืนอยู่บริเวณหนองตุง เสียงเทศน์จากพระภิกษุสามเณรที่ดังต่อเนื่องข้ามวัน เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บอกให้รู้ว่า ได้เข้าสู่วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทุกวันพระ คนเชียงตุงจะเข้าวัดฟังธรรม และร่วมทำบุญตามประเพณี ศรัทธาแนบแน่นในพระพุทธศาสนา ได้หล่อหลอมให้เกิดวิถีประเพณีที่ดีงามตามแบบฉบับของชาวเชียงตุง ทุกวันนี้พระพุทธศาสนาในนครเชียงตุงยังคงเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมกับการเติบโตของสังคม โดยมีผู้เฒ่าผู้แก่ไปจนถึงคนหนุ่มสาวยุคใหม่ได้ช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำจุนให้ดำเนินไปตามครรลองอันดีงามตลอดไป
สำหรับชาวเชียงตุงสิ่งที่ไม่สามารถทำลายได้คือความศรัทธาในพระพุทธศาสนาค่ะ สิ่งนี้อยู่ภายในใจของผู้คนที่นี่มาช้านาน และอีกไม่นาน พระพุทธศาสนาในนครเชียงตุงต้องจารึกพิธีถวายมหาสังฆทาน 315 วัด และพิธีถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรกว่า 3,500 รูป ไว้เป็นประวัติศาสตร์ค่ะ ลีหวังว่าเราจะได้มาร่วมกันประกาศพระพุทธศาสนาณนครเชียงตุงสู่สายตาชาวโลกด้วยกันนะคะ แล้วพบกันที่นครเชียงตุงนะคะ ไม่สูงค่ะ
ขอเชิญมาร่วมถวายมหาสังฆทาน 315 วัด ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณร 3,500 รูป ที่นครเชียงตุงด้วยกันนะคะ
มา